สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราจะมาทำอะไรกันทอง
<laughs> แกะลูกกระถิน
นี่ ไปตกปลาครับมาตกปลากันมานี่มัน
บ่ได้ปลา บ่ได้ปลากินกระถินแทน
ปลาวัวบรรยากาศเอามาเอาบรรยากาศครับ แต่ว่า ปลาไม่กินเบ็ด
บ่มีสูตร
ผมจะเอาเบ็ดขึ้นยังไงวะเนี่ย
บ้าวหนึ่งเพียงไหนนี่ปลากินเบ็ดยัง
โอ้ปลากินสุดยอดนะครับ
ได้กี่ตัวแล้ว
ได้3-4 ตัวครับ แต่ว่าให้เขาหมดครับ ไม่ค่อยเอา
เราไม่เอา
วันนี้มาตกนี่ทำบุญครับ
มาตกทำไม
มึงจะมาทำบุญทำไมบ่อปลา
ทำบุญ ก็ มาตกเพื่อ ให้เขาครับ
ว่างงานนะว่างงาน
ว่างงานไม่มีอะไรทำเลย
ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ นี่มาแล้ว แต่ว่าตอนนี้ เราไม่ได้ปลานะครับ แต่เราจะได้
กระถิน
กระถินไปกินกันครับไปทำอะไรกินกันทอง
ม่วน
สตอแดนอีสานฮะ
ไปทำอะไรกิน
เอาไปใส่ตำส้มตำแน่ใส่ตำกุ้งแน่
นั่งมาประมาณสัก3 ชั่วโมงนะครับ
ได้สำนี้ละติ
นี่ตีหม้ออิ่มปลาฮะว่าเอาเลยไปได้กลับไปกินตำหุ้งเขาครับเมืองกันแล้วเนี่ย
งานแห่งบ่มี
แต่เราจะมีหวังอยู่นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าปลาไปกินเบ็ดวะ
ยังจะมีหวังอยู่
เออยังจะมีหวังอยู่
หวังเราอยู่ที่ตลาดหรือเปล่า
โอ้แต่บรรยากาศสุดยอดแล้วครับพี่น้อง มาได้อยู่ไอ้ซอยไหนกันทอง
ลมเย็นๆ ซอยวงเฮ้ยเขาเรียกกันซอยอะไรนะเนี่ย สุวินทวงศ์7มั้ง
เป็นบ่อตกปลาไอ้ร้าน
บาง
บางสองนะ บางสองมาด้วยพี่น้องมาด้วย
บางซอย 2
ปลากินเยอะมากเลยครับ
แต่วันนี้
ได้ป่ะครับ
บ่กิน
แต่กี่โมงเนี่ย
มาบ่ายโมงครึ่ง
เดี๋ยวแวะตลาดนัดครับ
ลุงมาตั้งแต่บ่ายโมง
แกกระถินล่อปลาจ้ะ
ไอ้หนึ่งเอ็นหายว่ะ กูน่ะ เริ่มเลย
รอปลากินเบ็ดพอดีมีกระถิน
ได้ ไอ้ช่อน
จัดการกระถินซะเลย
มันจะมาไหนมันเป็น
นั่นน่ะ
ปลาดุก
ลูกใหญ่ๆ
ปลาช่อนไม่มีหรอก มึงบ้าเอาปลาช่อนมาปล่อยกินปลาเล็กมดตาย ปลาดุก มันดูไงเป็นปลาช่อน มาเล่นพนันกันไหมมันกล้าไหม กล้าไหม ไม่มีหรอกปลาช่อนเนี่ยมีแต่ปลาดุกปลาดุกปลานิล เออ เขาได้กินด้วยกัน
ขอเขาดีกว่า
ไปบอกดิ
ไอ้หนึ่งไม่ตั้งใจตก
เขาต้องตกแล้วของเขาน่ะ
เดี๋ยวไปเอาแนวตอน
แกะกระถินจนล่าบ่ได้ปลาจักโตพี่น้องเอ้ย
มึงอย่าบอกสั่นอายเขา
ปั๊บ
ผมไม่ออก ไอ้คนนี้ ดีอยู่เลย
ตกปลาได้ถุงปลา <laughs> ไปทำกิน <laughs>